1 2 3 4 5กับผมเป็นตัวแทนของพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนครับ วันนี้มาถ่ายแม่ครัวทางวัดป่าคำแม็กนะครับ เตรียมภัตตาหารให้พระสงฆ์ตอนเช้านะครับ หนาวอยู่เนาะแม่เนาะ สาธุเด้อแม่ สาธุเด้อ ขอให้รวยๆเด้ออีก2 วันแล้วหวยก็ออก ขอให้ถูกหวยเด้อรางวัลที่1เด้อแม่เด้อ
เนคขมมะอุปปารมีสัมปันโนเนสัง
กำลังตามไปถ่ายแม่ครัวนะครับ ที่ทางลงครัวครับผมของวัดป่าคำเม็กนะครับ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอเด้อแม่เมื่อกี้ถ่ายรูปไปแล้วทีนี้ถ่ายวิดีโอเด้อแล้วทีนี้เด้อ เอายิ้มสวยๆเด้อทั่วโลกแล้วจะได้เห็นเด้อแล้วทีนี้น่ะ นี่ครับกำลังเตรียมพริกน้ำปลา วันนี้เป็นข้าวผัดนะครับ เพราะว่า เมื่อวานมีครูบาอาจารย์เพิ่นจมนะครับ ว่าข้าวต้มมีแต่น้ำนะครับ วันนี้แม่ครัวก็เลยว่าจัดข้าวผัดให้กินข้าวเต็มๆเม็ดนะครับทีนี้นะ
วันนี้มันไม่น่าเหมือน
วันนี้ไม่มีน้ำเนาะวันนี้เนาะ เมื่อวานมีครูบาอาจารย์แล้วเพื่อนจมให้ผมฟังนะครับว่า พี่ทำไมมีแต่น้ำอะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แม่ครัวห่วง แม่ครัวไม่ห่วงดอก นี่นะครับก็เป็นเมนูข้าวผัดครับผมวันนี้ ข้าวผัดสิงคโปร์หรือเปล่าเนาะแม่เนาะ หรือว่าข้าวผัดสูตรต้นตำรับป่าคำแม็ก วัดป่าคำแม็กนะครับ เป็นเมนูพิเศษนะครับ เมนูพิเศษวันนี้ข้าวผัด นี่ครับ จะมาให้ดู คนสับหมูนะครับ เป็นพ่อครัว สับหมูนะครับ ยิ้มหล่อๆนะพ่อจะได้ให้ทั่วโลกเห็นนะ ว่าผู้สับหมูให้ แม่ครัววัดป่าคำแม็กนี่นะ <laughs>
มาเด้อมาเด้อ
มากินข้าววัดป่าคำแม็กเด้อญาติโยมเด้อมาปฏิบัติธรรม มีแต่เมนูอร่อยๆนะ อยู่วัดป่าคำแม็กนะ
ครึ่งทางแล้วนะจะครึ่งทางแล้วนะ
จะครึ่งทางนะจะหมดเวลาแล้วใช่ใช่ สาธุเด้อพ่อสาธุเด้อ แล้วก็จะพาไปดูอีกหนึ่งเมนูนะครับ เป็นเมนูพิเศษอีกเช่นเคย เพราะผมมาถ่ายอยู่2 วันแล้วนะครับ เป็นเมนูข้าวจี่ฮ้อนๆนะครับ รับลมหนาวครับ รับลมหนาวจริงๆครับเพราะผมนี้ครับ หลับไม่รู้เรื่องเลยนะครับ หนาวจริงๆครับ วัดป่าคำเม็กนะครับ นี่ครับ
อากาศหนาวพอดี
อากาศหนาวพอดีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แม่เรากำลังปั้นอยู่นะครับ ปั้น ให้เป็นก้อนแบนๆเพื่อจะเอาไปปิ้ง ชุบไข่สวรรค์นะครับ พ่อเพื่อนบอกนะครับ ว่าเป็นไข่สวรรค์นะครับ ไม่ใช่ไข่ไก่นะครับนี่ ไข่ลงมาจากสวรรค์นะ เป็นข้าวจี่ฮ้อนๆนะครับ นี่นะครับ จะต้องนึ่งข้าวเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ จึงเอามาผสมกับอะไรมั่งนะแม่ นึ่งข้าวเสร็จแล้ว
ฟักทองค่ะ
ผสมกับฟักทอง
แล้วก็น้ำกะทิ
เสร็จนะ
กะทิน้ำตาลเกลือค่ะ
โอ้ แล้วก็ต้องมาปั้นอีกรอบนึง
ค่ะ
ใส่แบบเนี้ยนี่มีขายแล้วทั่วไปไหมแม่ หรือว่าที่นี้ผลิตกันเองแม่
มีขายทั่วไปค่ะ
อ๋อ มีขายแล้วทั่วไปเนาะแม่เนาะ คราวนี้แล้วทีนี้แล้วญาติโยมไม่ได้ตามมาแล้วพอส่งให้ทั่วโลกดูได้แม่นี่ เอาไปลงคลิปให้ทั่วโลกดูได้นี่ ญาติโยมไม่ได้มาวัดป่าคำแม็กได้ทีนี้น่ะ เพื่อนจะมาถามหาและคนทำได้ว่าใครเนาะพูดปั้นข้าวจี่เนาะถวายพระสงฆ์เช้า
แม่ยาแม่เสวียง
ๆอ๋อ
แม่บัวไขค่ะ ปั้น
โอ้สาธุเด้อแม่ สาธุขอให้รวยๆเด้ออีก2 วันนี่หวยออกนี่ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนเด้อมาทำข้าวถวายพระทหารแก่พระสงฆ์ทุกๆวันนี่ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้ออีก2 วันเด้อลุ้นเอาเด้อแม่เด้อลุ้นเอาเด้อลูกก็บอกแล้วแล้วไม่ถูกดอก ต้องลุ้นเอา นี่นะครับ แล้วก็เอามาปิ้งลงบนเตานะครับ
ก็คืองาม
อ๋อคืองามแท้ งามคือคนปั้นนั่นแล้วแม่ หนาวไหมพ่อหนาวไหมครับ
สวยเลย
อืมปิ้งอยู่หน้าเตานี่อากาศกำลังดีเนาะพ่อเนาะปิ้งข้าวจี่อยู่หน้าเตาเนาะ
อากาศเย็นอากาศหนาวพอดี
อืมนี่ครับพ่อคนนี้นะครับที่บอกว่าชุบไข่สวรรค์นะครับ ไม่ได้ชุบไข่ไก่นะครับ เป็นไข่สวรรค์ใช่ไหมพ่อ
ครับ
ไม่เหลือทุกวันนะครับข้าวจี่นะครับ ครูบาอาจารย์เพิ่น ฉันกัน แบบว่าแซ่บขนาดครับ
แข็งหมดแล้วไปเอามาด้วย